สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ ดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาเป็นพิธีกรนะคะ และวันนี้นะคะ อาจารย์ดาราวรรณงามศรีโรจนกุลค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ดาราวรรณงามศรีโรจนกุลเนี่ยนะคะ อาจารย์เอ่อเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ ที่ประจำอยู่ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ แล้วก็นอกจากวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วอาจารย์ก็ยังช่วยอาจารย์ดรพิญโยสอนอะไรนะคะ
ค่ะ ก็เอ่อทุกวันพุธตอนนี้อาจารย์พิญโยเนี่ยเปิดคอร์สการให้ฤกษ์นะคะ
อืม ค่ะ
ในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
ค่ะ
นะคะ ก็ผู้ที่สนใจนะคะอาจารย์
อาจารย์ก็ช่วยสอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นผู้ช่วยสอนก็คือเอ่ออาจารย์ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในรอบ สี่สิบ ปี อันนี้เป็นครั้งแรกของอาจารย์พิญโยนะคะ
ค่ะ อื มค่ะ
เป็น
ค่ะ
เอ่อแนวทางเป็นสไตล์ของอาจารย์พิญโย
ค่ะ ทีนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนี่มาทันไหมคะอาจารย์
ก็ยังมาทันเพราะว่าเพิ่งเปิดไปเดือนแรกประมาณ สาม ครั้งนะคะค่ะ
ค่ะก็ยังพอมาตามทันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
วันพุธค่ะ บ่ายโมงนะคะ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ เบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้ว และในช่วงบ่ายกี่โมงนะคะ บ่ายสาม
ค่ะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นเรียนฟรี โหราศาสตร์ไทยพื้นฐานฟรีนะคะ
เรียนฟรี
เพื่อประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาเรียนกันได้เลย
ค่ะ เป็นทีมของอาจารย์พิญโยคงเจริญนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์เตรียมอะไรมาเอ่ย
ค่ะ ก็วันนี้ถึงคราวนะคะของชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็อันนี้จะพยากรณ์นะคะ
ค่ะ
ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ
ข่าว
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ ค่ะ วันนี้อาจารย์ดาราวันก็ทำแผนแผนภูมิมาใหม่ให้กับท่านผู้ชมเลยนะคะจะได้ดูง่ายขึ้นค่ะ
นะคะสุริย อ่า นะคะค่ะ อ่า นะคะ ค่ะ ก็ เอ่อ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดาวประจำตัวนะคะของชาวราศีพิจิก
ค่ะ
ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ยกย้ายนะคะ ก็คือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะ ก่อนนี้เนี่ยพระอังคารนะคะ พระอังคารจะอยู่ที่ราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวพิจิกเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยต่อสู้อดทนนะคะเนื่องจากอยู่ภพอริ
ค่ะ ค่ะ
และอริเป็นเกษตร
ค่ะ
แล้วก็ยังมากุมกับมฤตยู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวพิจิกหลายๆท่านอาจจะมีความเจ็บป่วย
ค่ะ
เหนื่อยแก้ไขปัญหาเยอะ หรือมีหนี้สินนะคะ
ค่ะ
หรือมีศัตรูคู่แข่งแต่สามารถสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะเนื่องจาก
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ดาวประจำประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ
ค่ะ
ก็ตนเองมีความเข้มแข็งนั่นเองนะคะ และในวันนี้เนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยยกเข้าที่ราศีพฤษภ
วันนี้เลยเหรออาจารย์
วันนี้
วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเลยเหรอคะ
นะคะใช่ค่ะในช่วงเวลา
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นผลดีอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ตนุ ไปปัตตานีนะคะตนุไปปัตตานีนะคะเพราะฉะนั้นตนเองช่วงนี้นะคะจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงาน
ค่ะ อืม
นะคะมาตรฐานนะคะมาตรฐานเป็นปรเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำเพื่อคนอื่นแต่ได้อีกมาตรฐานหนึ่งคือราชาโชคเพราะฉะนั้นก็ได้โชคนะคะได้โชคตนเองทำไปแล้วเนี่ยตนเองก็จะมีโชคนะคะมีเสน่ห์นะคะมีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะจากใครจากคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานนะคะอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยุ่งวุ่นวายกับคู่หุ้นส่วนลูกค้าก็ได้แต่มีโชคความดีของพระอังคารเป็นปรเกษตรก็คือหย่อนความเป็นโทสะลง
อืม ค่ะ อืม จะอารมณ์ดีขึ้น
นะคะ อารมณ์ดีขึ้นนะคะอาจจะขยันน้อยลงหน่อยนะคะขยันบ้างไม่ขยันบ้างนะคะแต่ในเรื่องโทสะอารมณ์ก็เบาลงเย็นลงดาวประจำตัวเข้าธาตุดินเป็นบ้านราศีพฤษภ
อืมค่ะ ดินค่ะ
นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นราศีพฤษภมีดาวพระศุกร์ของเพราะฉะนั้นเป็นเรือนที่เป็นคู่มิตร
อืม อยู่กันสบายๆค่ะ
นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ดีนะคะถือว่าให้คุณนะคะ
ค่ะ แล้วเขาอยู่นานไหมคะ อยู่ตรงนี้นานไหมคะ
เอ่อ หนึ่งราศีพระอังคารจะอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยใช้เวลาสี่สิบห้าวัน
อ๋อ นานเหมือนกันค่ะ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังละเพราะว่าพระอังคารจะไปตกภพมรณะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นับไปเลยสี่สิบห้าวันนะคะท่านจะมีโชคจากคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานนะคะตรงนี้เนี่ยยังได้องค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ในราศีกีตะด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกมีโชคนะคะตัวท่านเองนะคะทำอะไรกับคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานจะมีโชคนะคะและไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ยังร่วมกับพระราหูเพราะฉะนั้นอังคารราหูเป็นคู่ธาตุลม
อืม ค่ะ คู่ธาตุลมค่ะ
นะคะคู่ธาตุลมส่งเสริมในเรื่องการติดต่อการประสานงานในเรื่องการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศในเรื่องเกี่ยวกับการบันเทิงเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับพระราหูถึงแม้ว่า
การพนัน
การพนันก็ได้
โชคลาภ
โชคลาภนะคะอ่าอะไรก็ได้ที่เป็นสีเทาๆแต่นะคะแม้ว่าพระราหูจะเป็นนิจในช่วงนี้พระแต่พระอังคารก็มาเสริมกำลังให้พระราหูเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราดูพระราหูเลยนะคะพระราหูนะคะมาจากนะคะเจ้าเรือนนะคะมาจากเจ้าเรือนพันธุ
การพนัน เนาะ ค่ะ ค่ะ
นะคะที่ราศีกุมพันธุมาปัตตานีตรงนี้เนี่ยได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะคะตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยาหกสามมาแล้วนะคะในเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับพันธุนั่นเองพันธุก็บ้านห้างร้านบริษัทคนในครอบครัววงศาคณาญาตินะคะมีการร่วมกันทำงานแล้วก็ได้ลาภได้ผลประโยชน์นะคะแต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าพระราหูเนี่ยเมื่อได้เกณฑ์ดีแล้วตรงนี้ยังเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะคะพินทุบาทในเรื่องคู่ครองคู่ส่วนคู่ร่วมงานเพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะและทางโหราศาสตร์ได้เปรียบเปรยว่าพระราหูนี่คือมอดด้วงสัตวาจะกัดกินให้สูญ
อือฮึ อืม
สิ้นไปในส่วนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกัดกินในเรื่อง
ปัตตานี
ปัตตนินะคะ เพราะฉะนั้นได้ผลประโยชน์แล้ว แต่ก็ต้องระมัดระวังจะแตกคอกันภายหลังนะคะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องอะไร เกี่ยวเนื่องกับเรื่องหุ้นส่วนร้าน ห้างร้านบริษัท เกี่ยวกับบ้าน อาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ หรืออะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าดาวชุดนี้ให้คุณ
ค่ะ
มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นอุดมเกณฑ์ ความเป็นองค์เกณฑ์
ค่ะ
มีความเข้มแข็ง มีความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
ก็ถือว่าได้ลาภได้ผล
โอเค ค่ะ
ได้เงินได้ทองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเกิดก็ไปแก้กันภายหลังนะคะอ่า
อืม โอเคค่ะ
นะคะ ก็ระมัดระวังในช่วงอังคารไปตกภพมรณะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ไป สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันก็เดือนครึ่งค่ะ
นะคะ ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็พระราหูเนี่ยจะอยู่ที่ภพปัตตนิไปจนถึงเมื่อไหร่นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในเรื่องอะไรที่ต้องระวัง
มีนาปีหน้า
นะคะ มีนา เอ่อ หกห้า นะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องคู่ส่วน คู่ครอง คู่ร่วมงาน วงศาคณาญาตินะคะ จะมีปัญหากันภายหลังนะคะ เพราะว่าเป็นพินทุบาทด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นพระราหู แต่ช่วงนี้กอบโกยอะไรนะคะ
ค่ะ
ได้ก็เร่งทำ
รีบทำค่ะ
รีบทำนะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นอังคารราหูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เรามาดูนะคะ ดาวองค์ใหญ่ให้คุณนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ
ค่ะ
ค่อนข้างสำคัญมาก เพราะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะ อีกเจ้าเรือนนึงเป็นปุตตะนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูกระดุมพระมาสหัชชะนะคะ ตั้งแต่ตุลาปี หกสาม มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินการทองไปอยู่ที่สังคมนะคะ หรือสหัชชะเนี่ยยังหมายถึงเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด การเรียนการศึกษาการติดต่อพี่น้องนะคะ
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้เงินจากการเข้าสังคม หรือท่านอาจจะต้องเสียเงินจ่ายเงินเพื่อสังคม เพื่อการเข้าสังคมด้วย บางท่านเนี่ยเสียเงินหมดเงินไปกับการเรียนการศึกษาอะไรใหม่ๆ บางท่านเนี่ยอาจจะเปิดโลกทัศน์ อาจจะไปเรียนออนไลน์ อาจจะไปทำอะไรที่ต้องริเริ่มอะไรใหม่ๆ เนื่องจากพระพฤหัสบดีเนี่ยมาตรฐานค่อนข้างที่จะต่ำ ก็คือเป็นมิตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือตามเริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่จุดดีเนี่ยพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวธาตุดินนะคะ เพราะฉะนั้นดินแห้งไปอยู่ในราศีธาตุดินจรราศีตรงนี้ให้คุณในเรื่อง
อืมดินใหญ่ค่ะ
ความมั่นคงนะคะ คือค่อยๆเรียนค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆฝึก แล้วจะได้ความมั่นคงช้าๆแต่มั่นคงนะคะ
Slow but sure ค่ะ
อ่านะคะ การเงินการทองก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทองก็ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมอาจจะได้ทีละนิดทีละหน่อย
อืม
นะคะแต่นะคะอีกไม่นานค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะยกเข้าที่ราศีกุมในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่นานแล้ว อันนี้เดือนจะปลายเดือนกุมภาแล้วนะคะ อีกประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ดาวการเงินจะไปเป็นปทุมเกณฑ์นะคะอยู่ที่ราศีกุมนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านจะดีในเรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในเรื่องการเงินการทองในเรื่องลาภผลรายได้โชคลาภต่างๆ
อืม
เพราะพระพฤหัสบดีเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวกระดุมพระแล้วนะคะ ในทางความหมายของโหราศาสตร์คือโชคลาภใหญ่นะคะเข้าพบพันธุก็หมายถึงบางท่านอาจจะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่
อืม ค่ะ
มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในเรื่องการเงินการทองก็ทำให้เกิดความสมบูรณ์มั่งคั่งในเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัยรถราหรือบางท่านเนี่ยเตรียมจะออกรถในช่วงพระพฤหัสเป็นสี่กับลัคนาเป็นปฐมเกณฑ์นะคะ ก็ให้คุณให้โชคให้ลาภกับคนลัคนาราศีพิจิกดีอย่างแน่นอนนะคะ อีกไม่นาน ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เตรียมรอรับได้เลยนะคะ
ค่ะ
ยังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนนะคะ ปุตตะนะคะ ขณะนี้ปุตตะมาสหัชชะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้ริเริ่มทำอะไรกับเพื่อนกับฝูงกับคนเก่าๆจากพี่น้องนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยปุตตะก็เข้าพันธุก็มีการริเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ลงทุนนะคะ แล้วก็มีความมั่นคง มีความโชคดี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ซึ่งลัคนาราศีพิจิกก็ต้องแสดงความยินดีด้วย ถือว่าเป็นราศีที่มีโชคมีลาภนะคะอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะอาจารย์นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ดาวพระเสาร์กันบ้างนะคะพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ
ค่ะ
มาจากเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ซึ่งพระเสาร์เนี่ยยกเข้าภพสหัชชะมาตั้งแต่ธันวาคม หกสาม มาแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องที่ท่านจะต้องพบเจอจากนี้ไป สอง ปีครึ่ง เพราะพระเสาร์เนี่ยหนึ่งราศีนะคะ จะย้ายราศีเนี่ยใช้เวลา สอง ปีครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะได้รับการติดต่อนะคะ สาชาสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดนะคะ กับคนเก่าคนแก่นะคะ
อืม
กับคนที่เป็นอาเพื่อนเก่าๆ
ค่ะเพื่อนเก่าค่ะ
คนอายุมากๆนะคะ คนที่มีความคิดเป็นอนุรักษ์นิยม หรือบางท่านอาจจะได้เข้าสังคมกับเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเกษตรก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้างนะคะ หรือได้เข้าสังคมกับเศรษฐีที่ดินนะคะ หรือเข้าสังคมกับเอ่อพวกทำคอนโดอสังหาริมทรัพย์ ตรงนี้ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมาก แต่ต้องบอกก่อนว่าดาวพระเสาร์เนี่ยให้คุณช้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านบอกโอ้ยังไม่เฮงเลย
อืม <laughs>
นะคะ จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะใจเย็นๆต้องอดทนต้องออกแรงต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ
ใจเย็นๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะออกดอกออกผลเนี่ยนะสองปีครึ่งเนี่ยในช่วงเวลานี้ยังมีเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวใช้เวลานะคะ ใช้ประสบการณ์นะคะที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นนะดีอย่างแน่นอนนะคะ แต่ต้องอดทนรอคอยหน่อย
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นดาวพระเสาร์นะคะอ่ะเรามาดูนะคะ
ค่ะ
ดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธเนี่ยอยู่ร่วมกันนะคะ
ค่ะ
พระพุธ นะคะมาจากสองเจ้าเรือนนะคะก็คือเจ้าเรือนมรณะที่ราศีมิถุนและเจ้าเรือนลาภะที่ราศีกันมาอยู่ที่ภพสหัชชะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พุธเดินโคจรปกติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดการติดต่อในช่วงนี้นำลาภนำผลมาให้ลาภะเพื่อนฝูงนะคะเข้าสหัชชะมีการติดต่อเรื่องการเงินการทองเพราะว่ายังอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีคู่นี้เป็นคู่
ค่ะ วิชาการค่ะ
วิชาการคู่นี้เป็นคู่
สมพล
สมพลนะคะเพราะฉะนั้นให้ผลดีมากในเรื่องการติดต่อเพราะฉะนั้นลัคนาพิจิกนะคะมีทั้งชุดคู่ธาตุลมและได้องค์เกลดมเกลยังมีทั้งคู่วิชาการและคู่สมพลนะคะะเพราะฉะนั้นให้คุณเป็นอย่างมากนะคะในเรื่องการติดต่อนะคะแม้จะมาจากภพมรณะที่เป็นเจ้าเรือนทุกสถานภพแต่นะคะให้คุณมากกว่านะคะอาจจะได้ลับๆอาจจะติดต่อกันลับๆอาจจะติดต่อกันทางออนไลน์หรือติดต่อมาจากที่ไกลนะคะทำให้ท่านได้รับได้ผลอ่ะดีนะคะ
ค่ะ โอ้น่าอิจฉาราศีพิจิกนะคะอาจารย์
อ่ะดาวพุธจะอยู่ที่นี่ถึงวันที่เก้ามีนาคมหกสี่
อืมเก้ามีนาค่ะ
นะคะก็ยังดีอยู่ดีเพราะว่าเดี๋ยวดาวพระพุธยกไปเจอดาวพระศุกร์ก็ได้คู่ธาตุน้ำอีกนะคะอ่ะดีนะคะอ่ะเรามาดูดาวการงานนะคะช่วงนี้การงานเป็นอย่างไรนะคะดาวอาทิตย์เป็นปรเกษตรนะคะกัมมะมาพันธุร่วมงานกับคนในครอบครัวหรืออาจท่านอาจจะยุ่งวุ่นวายอยู่กับการทำงานที่อยู่ในบ้านนะคะการทำงานที่อยู่กับคนในครอบครัวอยู่ออฟฟิศอยู่บริษัทในช่วงนี้อาทิตย์เป็นปรเกษตรหย่อนความเป็นดาวอาทิตย์ลงเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะก็สบายๆนะคะอาจจะไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องการติดต่อกับคู่ส่วนผู้ร่วมงานแต่ในเนื้องานนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะก็รอนะคะรอในช่วงอาทิตย์นะคะกว่าจะให้ผลดีเนี่ยอาทิตย์เป็นอุดนะคะงานหนักอาทิตย์เป็นเกษตรนะคะอาทิตย์เป็นราชาโชคนะคะตรงนี้เนี่ยงานจะมากงานจะเหนื่อยงานจะยุ่งนะช่วงนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะอาทิตย์ก็เป็นปักแล้วก็ดาวประจำตัวก็เป็นปรเกษตรก็ค่อยๆทำนะคะไม่เหนื่อยมากไม่หนักมากอยู่ร่วมกับพระศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นพระศุกร์เนี่ยเป็นปัตตนิร่วมช่วงนี้ยุ่งวุ่นวายกับคู่หุ้นส่วนนะคะคู่ครองนะคะแล้วก็มาจากวินาศด้วยอาจจะทำงานกันในแบบทางออนไลน์กับคู่หุ้นส่วนก็ได้หรือทำงานกับคู่ครองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอาอาจจะมีปัญหาวินาศเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายแล้วก็ต้องแก้ไขแต่ผ่านพ้นไปได้เพราะว่าดาวคู่นี้เป็นคู่เป็นคู่อะไรคะอาจารย์เป็นคู่สมพลนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเกียรตินะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นคู่คู่ส่งเสริมให้มีเกียรติคู่ค้าคู่ครองลูกค้าก็ได้บางท่านเนี่ยอาจจะได้ร่วมงานกับคน
น้ำค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สมพลค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มีตำแหน่งนะคะ แล้วก็เสริมทำให้ท่านเนี่ยดูดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะ โชคดีมากนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ ดาวองค์ต่อไปนะคะ ก็คือดาวพระมฤตยูนะคะซึ่งดาวพระมฤตยูเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษนะคะ
ค่ะ
มานานแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นชาวพิจิกเนี่ยที่ผ่านมาจะเจอเรื่องอะไรอรินะคะ เป็นภพอรินะคะ มฤตยูเป็นบาปเคราะห์ เพราะฉะนั้นจะเจอเรื่องหนี้สินอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูคู่แข่งศัตรูที่มองไม่เห็นนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นในเรื่องหนี้สินเกี่ยวกับพันธุบ้านรถห้างร้านบริษัท เพราะพระมฤตยูเนี่ยมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุม
อืมค่ะ
นะคะอริ เอ่อพันธุมาอริอ่ะซ่อมบ้านซ่อมรถผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วย แล้วก็ตนเองต้องระมัดระวังในเรื่องโรคภูมิแพ้ โรคที่มองไม่เห็นโรคภัยเชื้อโรค โรคฉับพลันฉับไว เพราะว่าเอ่อเป็นอริของลัคนา ก็หมายถึงเป็นโรคภัยของตัวเจ้าชะตาด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังไปจนถึงวันที่นะคะ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พระมฤตยูจะอยู่ที่ภพอริ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
อืม ช่วงนั้นก็โควิดหมดพอดีนะอาจารย์
โควิดเบาบางหมดนะคะ แต่อาจจะมีเชื้อโรคตัวใหม่มานะคะอ่ะมฤตยูย้ายวันที่
กรกฎาหกห้า ค่ะ
แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเล็งลัคนาพิจิก น่าสนใจนะคะอาจารย์
อื
แต่ว่าหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกที
ม อ๋อเราก็ค่อยติดตามรายการเรานะคะค่อยๆดูไปอย่าเพิ่งตกกระจายค่ะ
ถ้ารายการยังยังยังทำอยู่นะคะ ค่ะอ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น อ้าว ช่วงนี้ใครจะผ่อนบ้าน ใครจะผ่อนรถ ใครจะเป็นหนี้ ก็ผ่อนไปก่อน เพราะว่าดาวยังอยู่นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ดาวพระจันทร์กันบ้างนะคะ พระจันทร์เป็นเกษตรในวันนี้นะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาช่วงเวลาตีสองสามสิบแปดนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นจันทร์เป็นเกษตรนะคะ ในภพสุภะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
นะคะ มีโชคลาภกับผู้หญิงผู้ใหญ่แม่ภรรยานะคะ
อืม
ให้คุณนะคะ มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ก็คือมีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ สุภาสุภาเป็นเกษตรก็ในเรื่องชื่อเสียงความดีงามของท่านในเรื่องการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
อืม
หรืออาจจะได้เงินได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะ จากการเสี่ยงก็ได้นะคะดี
อาจารย์ค่ะ ไอ้ที่ตรงนี้มันว่างๆ ทำไมอาจารย์ไม่ถอยมาตรงนี้หน่อยล่ะคะ
อ่านะคะ เป็นคำถามที่เอ่ออยาก <laughs> อยากจะบอกเลยนะคะว่า อันนี้เป็นเอ่อพระจันทร์ใกล้โลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวงโคจืรนะคะก็จะแคบ
อ มเพราะตรงนี้คือวงโคจรของโลกอืม
อ่าตรงนี้คือโลกนะคะถ้าถ้าถ้ามองจากโหราศาสตร์เนี่ยโลกจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ อยู่ตรงกลางค่ะ
นะคะอ่าใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอ่อดาวเสาร์อยู่ไกล ก็จะอยู่ห่างห่างโลกก็จะต้อง
แต่ดาวจันทร์มันก็จะต้องอยู่ใกล้โลกตลอดอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องใช่ค่ะ แต่ที่เราเห็นดวงจันทร์ใหญ่ เพราะว่าอยู่ไกลโลกมาก
อืม
แต่จริงๆแล้วจันทร์เล็กนิดเดียวนะคะส่วนอ่าใช่ค่ะ
ค่ะแต่อยู่ใกล้เรา
ส่วนพระเสาร์ก็จะอยู่ไกลนะคะถัดมาจะเป็นพระพฤหัสนะคะอ่าแล้วก็พระมฤตยูก็ไกลออกไปอีก
อืม ไกลที่สุดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่เอ่อเกือบจะวงนอกเส้นเลย
เกือบจะอยู่ข้างนอกแล้วค่ะ
อ่านะคะค่ะ เพราะฉะนั้น เหตุผลที่ การที่เราต้อง
วางดาวค่ะ
วางดาวนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามวิถีนะคะค่ะ
จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ อ้าว องค์สุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ
พระเกศขณะนี้คุมลัคนาลัคนาราศีพิจิกมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะลัค้
โอ
นาคุมอยู่กับพระเกศ
ค่ะ ยุ่งวุ่นวายนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ เหน็ดเหนื่อยนะคะ พระเกศอยู่ที่ไหนนะคะเรือนนั้นวุ่นวายตรงนั้น
พูดตรงนั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ ชาวพิจิกเนี่ยทำอะไรอยู่ตลอดเวลาขยันนะคะยิ่งขณะนี้เนี่ยพระอังคารยกมาแล้ว
อืมค่ะ
เล็งพระ เอ่อ พระอังคารเล็งพระเกศ พระราหูเล็งพระเกศราหูต่อตัว ฉะนั้นเนี่ยมีกำลังมากในเรื่องคู่หุ้นส่วนนะคะ ถือว่าให้คุณนะคะ แล้วก็มีโชคลาภด้วยนะคะ
อาจารย์คะ ถ้าเขาเป็นหมอดูเนี่ย แล้วก็มีเกตไอ้ลัคนาคุมเกตอย่างเงี้ย เขาจะดูแม่นขึ้นไหมคะอาจารย์
ค่ะ จะมี เอ่อ เซนส์พิเศษนะคะ หรือจะมีความชำนาญในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์เกี่ยวกับทางศาสตร์ที่ลึกลับศาสตร์โบราณนะคะ
ลึกลับเออ ค่ะ
ก็ถือว่าให้คุณนะคะค่ะ
อยู่อีกนานไหมคะอาจารย์
อ่าพระเกศก็จะอยู่อีกไม่นานนะคะ ก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ พระเกศเนี่ยจะย้ายเข้าราศีเมษวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
พระเกศย้ายเข้าเมษ
เออโทษนะ ย้ายเข้าราศีตุลนะคะวันที่
อ่า เมื่อไหร่นะคะ
สิบเจ็ด มีนาคม
อ๋อ จะถึงอยู่แล้วเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ พระเกศนี่โคจรย้อนย้อนจักรอ่า
ค่ะย้อนค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่อีกประมาณเกือบครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ยังให้คุณอยู่
ก็จะหายวุ่นวายเนาะ ก็จะหายวุ่นวาย
อ่าใช่ตอนนี้วุ่นวาย ตอนนี้อยู่ไม่นิ่งเลย
ค่ะ
ขยันมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าลัคนาราศีพิจิก
อืม ค่ะส่วนใหญ่จะดีนะอาจารย์
ให้คุณ ส่วนใหญ่จะดีจะเฮงนะคะ แล้วก็ตั้งตัวได้นะคะค่ะ
อืม ค่ะ ก็อิจฉาเป็นที่น่าอิจฉากับราศีอื่นๆเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
สำหรับคราวหน้านะคะ ธนูค่ะ อย่าพลาดเลยนะคะ
อย่าพลาดเพราะว่าเป็นราศีของอาจารย์เจี๊ยบนะคะ
ใช่ธนูเราต้องติดตามกันเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับคราวนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ดาราวรรณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่วิเคราะห์ให้เราอย่างละเอียดยิบเลยเป็นประโยชน์กับผู้ที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์นะคะ ถ้าสนใจจะเรียนรู้นะคะ ก็เชิญได้ค่ะ ที่สมาคมของเรานะคะ โดยเฉพาะที่สาขาบางขุนนนท์ก็จะมีอาจารย์หลากหลายนะคะ มาสอนทั้งวิชาโหราศาสตร์ไทย
ใช่ค่ะ
วิชาอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ โทรมาถามที่แอดมินของเราเลยนะคะ ว่าคุณสนใจวิชาอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ